นะครับอายัดบัญชีกับอายัดวงเงิน นะครับอายัดบัญชีกับอายัดวงเงินอายัดวงเงินก็หมายถึงว่าบัญชีม้าโอนมา500 บาท เข้าบัญชีไหนก็อายัด500นะครับ อายัดเขาเรียกอายัดวงเงินนะจำนวนเงินที่โอนจากบัญชีม้าเข้าบัญชีของท่านท่านก็โดนอายัดเท่าจำนวนเงินที่โอนมาแต่ถ้าอายัดบัญชีเนี่ยโอ้โห อายัดหมดเลยครับใช้งานใช้อะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้วิธีการอายัดผมคุยกับแบงค์ เขาคีย์เลข13หลักมาเอาพอเขาบอกว่าบัญชีม้าไอคนนี้เป็นเจ้าของบัญชีม้าปรากฏใส่13หลักเอามามี5 4บัญชีเมื่อวานนี้ก็โทรมานะครับเป็นคดีเกิดขึ้นในจังหวัดปทุมธานีโรงพักแห่งหนึ่ง นะครับเขาเนี่ยนะครับไปเล่นพนันออนไลน์ นะครับเนี่ย FC เนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์แล้วไงฮะ ปรากฏเขาแทง เล่นพนันออนไลน์แล้วชนะปุ๊บเขาก็โอนเงินมาให้ 4-5 หมื่นบาท นะโอนมาครั้งละ10,000 20,000บ้างรวม4-5 ครั้งประมาณ 4-5 หมื่นบาท นะครับโอนมาปรากฏวันดีคืนดีมีคนมาแจ้งความบอกว่า นะเงินของเขา นะโอนมาจากบัญชีม้านะครับแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักในจังหวัดปทุมธานีแล้วก็จะมาขอเงินคืน แล้วก็ปิดหน้าปิดตาไม่ให้เห็นนะครับตำรวจก็ไม่ขอบัตรไม่ขออะไรต่างคนก็เลยสงสัยว่าตำรวจกับไอ้พวกนี้แบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่า ก็จะเอาเงินครับแต่ไม่ลงประจำวันไม่ให้การไม่อะไรต่างเนี่ยตอนเนี้ย คนคนนี้เขากำลังจะคุยกับตำรวจที่ปทุมเนี่ยว่าจะเอายังไงจะเพิกถอนบัญชีไหมถ้าไม่เพิกถอนเดี๋ยวเขาอาจจะมาให้ผมเนี่ยดำเนินคดีเพราะมันดูแปลกๆเพราะเขาไปแทงพนันออนไลน์พอแทงถูกเงินมันโอนมาเอ้าทำไปทำมามีไอ้เงินที่โอนมาเข้าบัญชีเราเนี่ย40,000 บาทเนี่ยมีคนบอกนั่นน่ะเงินมาจากบัญชีม้าเอายังไงกันแน่ก็เขาไปเล่นพนันออนไลน์ได้เงินมาก็นะก็คิดว่าเงินมาจากการพนันแต่ทำไปทำมากลายเป็นอะไร มีคนบอกว่า เป็นเงินของเขาเขาโดนหลอกจะมาขอเงินคืนไปแจ้งความแล้วไม่ยอมลงประจำวันปิดหน้าปิดตา เอาใส่แว่นดำ ปิดหัวปิดอะไรหมดเลยแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะอาจจะต้องดำเนินคดีผมก็บอกว่าให้ไปโรงพักอีกรอบหนึ่งไปถามตำรวจให้ชัดเลยตกลงจะอายัดบัญชีเราต่อไหมเพราะเขาบอกว่าเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงเราก็ยืนยันว่าเราเล่นพนันออนไลน์นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะดูตำรวจนี่ก็แปลกๆนะเหมือนมีส่วนร่วมแล้วก็ไม่ดำเนินคดี ให้คุยกันเองไม่ต้องลงประจำวันอะไรมันดูแปลกๆนะไม่รู้ตำรวจครึ่งหนึ่งนะครับมิจฉาชีพครึ่งหนึ่งหรือเปล่านะเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นพนันออนไลน์เนี่ยพอถึงเวลาได้เงินมานะครับนะโดนอายัดด้วย โดนอายัดอันนี้คนนี้เขาโดน 4-5 บัญชีเลยโดนแม้กระทั่งทรูมันนี่อะไรที่ใช้กับเซเว่นก็โดนบัญชี4บัญชี นะครับเนี่ยเขายังไม่อยากเปิดตัวเนี่ยตอนแรกผมจะส่งให้นักข่าวแล้วเขาก็ยังไม่เปิดตัวก็แล้วแต่ความประสงค์เขา นะครับแต่ผมบอกว่าเนี่ยไปคุยกับตำรวจอีกรอบมันตกลงจะเพิกถอนไหมถ้าไม่เพิกถอนมาเดี๋ยวฟ้องเลย ฟ้องตำรวจ157ไปเลยเพราะมันดูแปลกๆนะครับเพราะมันไม่ใช่บัญชีม้าไงมันเป็นลักษณะไปเล่นการพนันออนไลน์เพราะนั้นก็อย่าไปเล่นเลยพนันออนไลน์นะครับแล้วก็อาจจะต้องฟ้องแบงค์ นะครับว่านะทำไมทำแบบนี้ นะครับน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีอาชีพค้าขาย นะครับแล้วคนนี้ก็เขามีธุรกิจ นะแล้วก็ ธุรกิจพอสมควรเลยไม่บอกแล้วกันธุรกิจอะไรเมื่อวานนี้คุยกันตั้งนานก็เดี๋ยวรอวันสองวันนี้ไปคุยกับตำรวจถ้าไม่ได้เรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะให้พี่เดจัดการเดี๋ยวพี่เดก็จะเชือดสักทีนึง นะครับวันนี้ก็มีข่าวนะครับจะมีทนายความจะไปฟ้อง ธนาคาร นะครับนะฮะจะมีทนายความไป เขาเรียกอะไร ทนายความก็จะไปฟ้อง ธนาคารที่อายัดมั่ว นะครับเป็นคดีผบ.นะครับผิดสัญญาฝากทรัพย์ละเมิดเรียกค่าเสียหายนะครับอายัดเงินเขาเห็นมีทนายความจะไปฟ้องก็ดีนะครับลองดูว่าศาลท่านจะว่ายังไง นะครับแล้วก็มีทนายความไปฟ้องตำรวจ157นะครับเพราะตำรวจเนี่ยอายัดมั่วเหมือนกันไม่ยอมถอนนี่ก็โดนนะเฉพาะตำรวจบางคนธนาคาร บางธนาคารธุรกรรมบางครั้ง นะครับตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีนะพนักงานสอบสวนนะเฉพาะบางรายที่ดูแล้วมีเจตนาจะกลั่นแกล้งตบทรัพย์อะไรพวกนี้เดี๋ยวก็โดนนะเฉพาะตำรวจบางคน ผมมี FC ตำรวจเยอะก็ไม่อยากจะบอกให้ไปฟ้องตำรวจกันทุกคนเดี๋ยวก็ นะชิบหายกันหมดแล้วไม่มีพนักงานสอบสวนเฉพาะตำรวจบางรายที่มีพฤติกรรมกลั่นแกล้งเรียกตังค์ไม่ยอมเพิกถอนจะเอาเงินเอาทองไอ้พวกเนี้ยฟ้องมันเลย ฟ้อง 157ไปศาลทุจริตนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องโดนฟ้องด้วยถ้าพนักงานสอบสวนไปกลั่นแกล้งประชาชนไม่ยอมเพิกถอนการอายัดเนี่ยก็ ความรับผิด ของพนักงานเจ้าที่ตามพรบไม่ได้ความรับผิดของพนักงานเจ้าที่นะฮะเพราะว่าต้นสังกัดต้องโดน นะครับส่วนตำรวจไม่ต้องรับผิดทางแพ่งครับต้องไปฟ้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยนะครับนะก็มีทนายเริ่มไปแล้วครับ ใครที่โดนกลั่นแกล้งรังแกในการอายัดบัญชีนะโดนรังแกนะครับติดต่อทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีผู้บริโภคที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีทุจริต นะครับคดีสถาบันการเงินไปติดต่อทนายความใกล้บ้านท่านร่างคำฟ้อง นะครับร่างคำฟ้องหรือบางคนบอกไม่มีเงินจ้างทนายก็นะก็จ้างทนายร่างคำฟ้องคดีผู้บริโภคฟ้องแบงก์ก็ได้ นะครับฟ้องได้เลยนะครับนะก็ดูนะครับถ้ากลั่นแกล้งนะต้องดูก่อนธนาคารกลั่นแกล้งไหมถ้ากลั่นแกล้ง นะจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำการอะไรผิดกฎหมายก็จัดการเลยครับทนายใกล้บ้านท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีสถาบันการเงินคดีผู้บริโภค แล้วก็คดีทุจริตจัดเลยนะครับนะไปดูพยานหลักฐานให้ทนายช่วยดูว่ากลั่นแกล้งเราไหมถ้าเขาไม่แกล้งก็ไม่ต้องฟ้องถ้าเขาแกล้งก็ฟ้องดูเป็นกรณีไป นะครับนะเพราะว่าไอ้การที่มีกฎหมายเนี่ยไอ้กฎหมายมาตรการป้องกัน มิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยเป็นกฎหมายที่ดีปี68เนี่ยเป็นการแก้ไขฉบับที่2เนี่ยเป็นกฎหมายที่ดีนะ มีประโยชน์ นะครับนะตอนนี้เข้ามานั่งถกเถียงกันเมื่อเช้าคุยกับ นะครับ เพื่อนๆที่เป็นอัยการแล้วก็ที่เป็นผู้พิพากษา แล้วก็ที่เป็นทนายความเมื่อเช้าคุยกันเขาบอกว่าตอนนี้มันต้องมานั่งอบรมสัมมนาจัดเสวนาว่าตกลงแล้วกฎหมายมันบกพร่อง หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันเป็นการกระทำโดยประมาท ตอนนี้มานั่งคิดว่ากฎหมายมันออกพร่องไหมออกรวดเร็วไปเปล่าไอ้พรก.ไอ้มาตรการเนี่ยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย มันบกพร่องไหมออกเร็วไปไหมนะครับ ไม่รอบคอบหรือเปล่าถ้ากฎหมายบกพร่องก็ต้องไปแก้กฎหมาย นะครับอันนี้เขามองกัน2ประเด็นนะครับที่จะมีการอบรมสัมมนากันทางวิชาการว่ามันอาจจะไม่รอบคอบ เน้นอย่างเดียวคือจะปราบ มิจฉาชีพ call center แต่ไม่ได้เน้นถึงเรื่องผลกระทบของผู้บริสุทธิ์ อันนี้เขามองว่ากฎหมายเนี่ยอาจจะบกพร่องผมคุยกับผู้พิพากษาอัยการคุยกับทนายความคุยกับตำรวจหลายคนเมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกันออกกำลังกายไปก็โทรไปด้วยผมก็นะเดินไปวิ่งไปคุยไปวันๆนะครับนั่งเข้าห้องน้ำขับถ่ายก็คุยไปด้วยนะอึไปคุยไปหลายอย่าง ก็พยายามหาความรู้มาเปิดประเด็นให้กับFC เราได้เห็นนะครับนะอันหนึ่งเรื่องความบกพร่องกฎหมายอันที่สอง การทำงานการบังคับใช้กฎหมายที่ผิดพลาดประมาท แต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนทั้งผู้พิพากษาอัยการพรรคพวกผมที่คุยเนี่ยเขาก็มองว่านะบางทีการบังคับใช้กฎหมายอาจจะประมาท นะไม่รอบคอบไม่ดูให้ดีไม่ตรวจสอบคิดว่ามีกฎหมายก็อย่างไรอายัดอย่างเดียวกฎหมายบอกโอนไปไหนก็อายัดอายัดอายัดธนาคารมีหน้าที่อายัดอายัดหมดเลยนะครับแต่คราวนี้อย่าลืมนะการตีความกฎหมายเนี่ย นะครับการอายัดเนี่ยอายัดเฉพาะเงินนะจำนวนเงินวงเงิน500 บาทโอนไปก็อายัด500 บาทไม่ใช่ไปอายัดบัญชี อายัดบัญชีเนี่ยเป็นหนี้ของหน้าที่ของตำรวจก็มีไซเบอร์ตำรวจท้องที่พนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับมันง่ายไปไหมหลักฐานยังไม่ชัดเลยไปไงเห็นก็บอกแล้ว ธนาคารอายัด3 วัน นะครับถ้าตำรวจอายัดเพิ่มไป7 วันเป็น10 วันโอ้โห10 วันนี่ก็ตายแล้วนะ ธนาคารเนี่ยอายัดเนี่ย3 วัน พอหลังจากนั้นก็ส่งให้ตำรวจตำรวจอีก7 วันรวมเป็น10 วัน ตายแล้ว10 วันนี่ก็เจ๊งเลยคุณลองคิดดูเดี๋ยวคุณถอนเงินไม่ได้10 วันเนี่ย คุณจะเอาที่ไหนกินที่ไหนแดกอ่ะ มันลำบากนะการค้าการขายนี่เจ๊งร้านคงร้านค้าทำไงเงินหมุนเวียนเงินอะไรต่างๆที่มันอยู่ค่าเทอมลูกค่างวดเงินที่ต้องเอามาซื้อจับจ่ายใช้สอย ซื้อวัตถุดิบร้านอาหารต่างๆนี่ไปกันหมดนะ10 วันอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับพี่น้องจริงไหมครับพี่น้อง ก็ขออนุญาตตั้งคำถามจารย์เดย์ก็ตั้งคำถามเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จารย์เดย์ด้วยกดติดตามด้วย นะครับคนตามเราก็ใกล้ๆ3 ล้านแล้ว3แพลตฟอร์มนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ผมก็คุยกับพวกในวงการกฎหมายเขาบอกโอ้โหความเสียหายมันเยอะนะแสดงว่ามันเป็นเรื่องของความประมาทเพราะความเสียหายมันเยอะนะคนเสียหายเต็มเลยเราเปิดทีวีดูนั่นดูนี่ดิความเสียหายมันเยอะ การที่มีความเสียหายเยอะมีคนผู้บริสุทธิ์โดนอายัดบัญชีเยอะเนี่ยแสดงให้เห็นว่าอะไร มันไม่รอบคอบมันก็คือความประมาทเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกอายัดบัญชีเนี่ยและเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะไม่ใช่พวกม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลนะ ท่านก็ไปใช้สิทธิทางศาลติดต่อทนายความใกล้บ้านท่าน ฟ้องธนาคารฟ้องอะไรต่างๆเป็นคดีผบ.ไปเขาเรียกคดีผบ.ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการวางศาลนะไปจ้างทนายเขียนคำฟ้องก็ได้หรืออะไรก็ได้ก็ว่ากันไป 3,000 5,000 อะไรก็ว่าไปอย่างที่ผมบอกกันแถวบ้านท่าน นะครับเพราะว่าผมว่าธนาคารอะไรผมต้องรับผิดชอบนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องรับผิดชอบถ้าสมมติประมาทนะสมมติ แต่ถ้าไม่ประมาทก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็ต้องดูเป็นเคสเคสไป นะครับ157บ้างอะไรบ้างผมว่าต้องมีการฟ้องร้องเยอะ เพราะความเสียหายมันเยอะแล้วธนาคารก็ยังไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชนแบงก์ชาติก็ยังดีก็ยังไม่ได้ออกมาขอโทษประชาชนไม่มีใครขอโทษประชาชนเลย มีแต่อ้างว่าทำทุกอย่างเพื่อติดตามเอาเงินคืนผู้เสียหายเข้าใจครับติดตามเอาเงินคืนก็ค่าผู้เสียหายแต่อย่าลืม นะครับ จะต้องไม่กระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ ด้วยนะครับเพราะเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะ
43.5